สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องโลกของกะเทยนะคะ
Bass in your face.
และตอนนี้นะคะ โลกของกะเทยก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะ ดิฉันทิวค่ะ ดิฉันมากับเพื่อนนะคะ ก็คือแตงโมค่ะ นี่คือเพื่อนดิฉันเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะอ่าผอเนี่ยให้เรามาเป็นตัวแทนนะคะ ไปแข่งอ่าแข่งขันของโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามีวิธีการยังไงไปดูกันเลยนะคะ และตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ห้องนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องซ้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวฉันกลับมาถ่ายนะคะ ดิฉันขอตัวไปซ้อมก่อนนะคะ บรรยากาศค่ะทุกคน บรรยากาศค่ะอีโด ทุกคนคือแบบบทยาวมากและเสียงดังมากค่ะ ขนาดมีอยู่สี่คนค่ะ นี่ค่ะ บทยาวมากเลยค่ะ ไปต้องต่อค่ะ คนขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปซ้อมต่อแล้วค่ะ ไม่มีเวลาได้ถ่ายค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทัวร์โรงเรียนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ